จริงหรือไม่คำทำนายในยุครัชกาลที่สิบ ข้าวสารจะแพงกว่าทองคำ สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังกัลยาณมิตรทุกท่าน ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางเราด้วยนะคะ คำทำนายข้าวสารจะแพงกว่าทองคำในยุครัชกาลที่สิบจริงหรือไม่ ท่านผู้ฟังคะสำหรับวันนี้เรามีเรื่องราวที่น่าสนใจมาฝากกันค่ะเกี่ยวกับคำทำนายที่หลายคนกำลังพูดถึงกันอย่างมาก นั่นคือคำทำนายของหลวงพ่อแดง วัดภูม่านฟ้า สำหรับใครที่ยังไม่รู้จักหลวงพ่อแดงแห่งวัดภูม่านฟ้า ท่านนั้นเป็นพระเกจิที่มีชื่อเสียงในด้านการมองเห็นนิมิต และหลักธรรมคำสอนของพระพุทธศาสนา คำทำนายของท่านนั้น สร้างความตื่นเต้นให้กับคนไทยทั้งประเทศคือเรื่องราวของสามวิญญาณกษัตริย์ในอดีตที่จะกลับมาเกิดเพื่อกอบกู้ชาติบ้านเมืองของเรา วันนี้เราจะมาเจาะลึกถึงคำทำนายกันอย่างละเอียดว่ามันหมายความว่าอย่างไร และจะส่งผลกระทบต่อประเทศไทยของเราอย่างไรในอนาคตอันใกล้นี้ ก่อนอื่นเรามาทำความรู้จักกับหลวงพ่อแดงแห่งวัดภูม่านฟ้ากันก่อน หลวงพ่อแดงเป็นพระเกจิอาจารย์ที่มีชื่อเสียงในหมู่พุทธศาสนิกชนทั้งหลาย ท่านมีความสามารถพิเศษในการมองเห็นนิมิต หรือภาพอนาคตที่จะเกิดขึ้น ซึ่งหลายครั้งที่คำทำนายของท่านได้เป็นจริง ตามที่ท่านพูดไว้ วัดภูม่านฟ้าตั้งอยู่ในพื้นที่ภาคอีสานของไทย เป็นวัดที่มีความสงบ และเหมาะการปฏิบัติธรรมเป็นอย่างมาก สิ่งที่ทำให้หลวงพ่อแดงโดดเด่นก็คือ ความแม่นยำในการทำนายเหตุการณ์สำคัญที่เกิดขึ้นในประเทศไทย ท่านไม่เคยออกมาพูดเรื่องราวเหล่านี้ เพื่อสร้างชื่อเสียงแต่เป็นการเตือนให้คำแนะนำแก่ประชาชน เพื่อเตรียมความพร้อมรับมือกับสิ่งที่เกิดขึ้น ตอนนี้เราจะมาถึงส่วนที่สำคัญที่สุดของวันนี้กันแล้วค่ะ นั่นคือคำทำนายเรื่องสามวิญญาณกษัตริย์ในอดีต หลวงพ่อแดงได้เห็นนิมิตว่า มีวิญญาณของพระมหากษัตริย์ในอดีตจำนวนสามพระองค์ ที่จะกลับชาติมาเกิดในยุคนี้ เพื่อทำหน้าที่กู้ชาติบ้านเมืองของเรา ที่กำลังตกอยู่ในความวุ่นวาย คำถามที่หลายคนสงสัยก็คือ สามพระมหากษัตริย์องค์นี้คือใครกันแน่ แม้ว่าหลวงพ่อแดงจะไม่ได้ระบุชื่อชัดเจน แต่จากการศึกษาประวัติศาสตร์ไทย เรามีพระมหากษัตริย์ที่ยิ่งใหญ่หลายพระองค์ ที่ทรงกู้ชาติบ้านเมือง เช่น สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช พระองค์ท่าน เป็นผู้ทรงกอบกู้อิสรภาพของชาติไทย จากการเสียกรุงครั้งที่สอง และทรงรวบรวมแผ่นดินให้กลับมาเป็นปึกแผ่นอีกครั้ง สอง ก็คือสมเด็จพระนเรศวร พระมหากษัตริย์ผู้ทรงประกาศอิสรภาพจากพม่า และทรงปกป้องชาติไทยจากการรุกรานของข้าศึก สาม พ่อขุนรามคำแหงมหาราช ผู้ทรงวางรากฐานของอาณาจักรสุโขทัย และทรงสร้างอักษรไทยให้กับชาติไทย สามพระองค์นี้ต่างก็มีบทบาทสำคัญในการสร้างรัฐสภาไทยให้อยู่รอด และหลวงพ่อแดงเชื่อว่าวิญญาณของพระมหากษัตริย์เหล่านี้จะกลับมาในรูปแบบของบุคคลธรรมดา แต่จะมีบทบาทสำคัญในการนำพาประเทศไทย ผ่านพ้นวิกฤตที่กำลังจะเกิดขึ้น หลวงพ่อแดงได้ทำนายว่าปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด หรือปีนี้นี่เองค่ะ จะเป็นปีที่ประเทศไทยจะต้องเผชิญกับความทดสอบหลายอย่าง มาดูกันค่ะว่ามีปัญหาอะไรบ้าง หนึ่ง คือปัญหาเรื่องชายแดน ในยุคปัจจุบันความตึงเครียดในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้กำลังเพิ่มมากขึ้น โดยเฉพาะเรื่องอ้างสิทธิ์ในทะเลจีนใต้และพรมแดนที่มีข้อพิพาทกับประเทศเพื่อนบ้าน หลวงพ่อแดงเตือนว่าในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด อาจจะมีความขัดแย้งกับความตรึงเครียด เกี่ยวกับเรื่องดินแดนเพิ่มมากขึ้นอีก ซึ่งจำเป็นต้องมีภูมิปัญญาและความสามัคคีในการจัดการ สอง นั่นก็คือภัยสงคราม สถานการณ์โลกในขณะนี้มีความตรึงเครียดหลายจุด ทั้งสงครามในยูเครน สถานการณ์ในตะวันออกกลาง และข้อขัดแย้งในเอเชีย แม้ว่าไทยจะอยู่ในพื้นที่ค่อนข้างปลอดภัย แต่หลวงพ่อแดงเตือนว่าเราไม่ควรประมาท เพราะสงครามสมัยใหม่ ไม่จำเป็นต้องใช้กองทัพบุกเข้ามาเสมอไป อาจเป็นสงครามทางเศรษฐกิจ สงครามไซเบอร์ หรือสงครามข้อมูลข่าวสาร สาม ความแตกแยกภายในประเทศ นี่เป็นปัญหาที่สำคัญที่สุดในปัจจุบัน สังคมไทยกำลังแบ่งแยกเป็นกลุ่มต่างๆ มีความคิดเห็นที่แตกต่างกันอย่างรุนแรง และไม่สามารถหาจุดร่วมกันได้ หลวงพ่อแดงเห็นว่าความแตกแยกนี้อาจจะรุนแรงมากขึ้นในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด แต่ก็อาจจะเป็นจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลง เพราะเมื่อถึงจุดต่ำสุด คนไทยจะเริ่มตื่นตัวและหันมาสามัคคีกัน สี่ ข่าวสวรรคตของสมเด็จพระพันปีหลวง นี่เป็นส่วนที่ละเอียดอ่อนและเป็นเรื่องที่หลวงพ่อแดงได้เห็นในนิมิต ท่านไม่ได้ระบุชัดเจนว่าเป็นพระองค์ใด แต่ได้เตือนให้ประชาชนเตรียมใจไว้ การสวรรคตของบุคคลสำคัญทางศาสนาหรือสถาบัน มักจะสร้างความสั่นสะเทือนในสังคม แต่ในขณะเดียวกัน มันก็เป็นจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนผ่านไปสู่ยุคใหม่ ท่านเตือนว่าเมื่อเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้น คนไทยควรรักษาความสงบและสามัคคี อย่าปล่อยให้ความโศกเศร้ากลายเป็นความแตกแยก และหลังจากผ่านปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่เต็มไปด้วยความทดสอบและความวุ่นวาย หลวงพ่อแดงได้เห็นนิมิตที่น่าตื่นเต้น สำหรับปี สองพันห้า ร้อยหกสิบเก้า บทบาทของในหลวงรัชกาลที่สิบ หลวงพ่อแดงได้เห็นว่าพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สิบ จะทรงมีพระบรมราชโองการสำคัญ ที่จะเปลี่ยนแปลงเศรษฐกิจของไทย เรื่องนี้เกี่ยวกับข้าว ซึ่งเป็นพืชหลักของคนไทยมาตั้งแต่โบราณ พระองค์ทรงเปิดสัญญาณการค้าข้าวกับจีน ซึ่งเป็นตลาดที่ใหญ่ที่สุดในโลก และมีคำกล่าวว่าทองคำไม่มีค่า แต่ข้าวมีราคามากกว่าทองคำ นี่เป็นการทำนายที่น่าตื่นเต้นที่สุด หลวงพ่อแดงได้เห็นอนาคตที่ว่าข้าวจะมีราคาแพงกว่าทองคำ ฟังดูเหมือนเป็นไปไม่ได้ใช่ไหมล่ะคะ แต่ถ้าคิดดูดีๆ มันก็สมเหตุสมผลอยู่ค่ะ ทำไมข้าวถึงมีค่ามากกว่าทองคำ หนึ่ง ก็คือวิกฤตอาหารโลก ปัจจุบันโลกกำลังเผชิญกับปัญหาขาดแคลนอาหาร สงครามยูเครน ทำให้การส่งข้าวสาลีหยุดชะงัก การเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ ทำให้ผลผลิตการเกษตรลดลง สอง ก็คือประชากรโลกเพิ่มขึ้น ประชากรโลกมีมากกว่า แปดพัน ล้านคน และยังคงเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ทุกคนต้องการอาหารแต่พื้นที่เกษตรกรรมกลับลดลง สาม จีนต้องการความมั่นคงทางอาหาร จีนมีประชากรมากกว่า หนึ่งพันสี่ร้อย ล้านคน พวกเขาต้องการข้าวจำนวนมหาศาลเพื่อเลี้ยงประชากร และไทยเป็นหนึ่งในประเทศผู้ผลิตข้าวคุณภาพที่ดีที่สุดในโลก สี่ ทองคำเป็นแค่สินทรัพย์ ทองคำมีค่าเพราะเป็นที่ยอมรับในการเก็บรักษามูลค่า แต่คนกินทองคำไม่ได้ เมื่อเกิดวิกฤตอาหารควรจะเลือกข้าวมากกว่าทองคำค่ะ ใครที่มีนารีบทำเลยนะคะ นี่คือคำแนะนำที่สำคัญจากหลวงพ่อแดง ท่านบอกว่าหากใครมีที่ดินสามารถทำนาได้เลย แล้วรีบทำเลยอย่ารอช้า เพราะในอนาคตอันใกล้การมีข้าวกินจะมีค่ามากกว่าการมีเงินในบัญชี การที่มีนาก็เหมือนกับมีทองคำที่สร้างรายได้ให้กับคุณตลอดชีวิต สำหรับคนที่ไม่มีที่ดินท่านแนะนำให้หาหุ้นส่วน หรือร่วมทุนกับคนที่มีที่ดิน หรือสนับสนุนเกษตรกรในพื้นที่ เพราะในอนาคต ข้าวจะเป็นทรัพย์สินที่มีค่าที่สุดอย่างหนึ่ง หลวงพ่อแดงนั้นมองเห็นว่าในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เป็นจุดเริ่มต้นของยุคทองของเกษตรกรไทย พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สิบ ทรงมีพระราชดำริที่จะยกระดับคุณภาพชีวิตของเกษตรกรไทย ไม่ใช่แค่การขายข้าว แต่เป็นการสร้างระบบนิเวศทางเศรษฐกิจที่ยั่งยืน สัญญาการค้าข้าวกับจีนนี่ไม่ใช่แค่การขายข้าวธรรมดา แต่เป็นสัญญาระยะยาวที่จะสร้างความมั่นคงให้กับเกษตรกรไทย จีนจะซื้อข้าวไทยในราคาที่สูงกว่าตลาดโลก และเป็นการซื้อขายระยะยาวค่ะ ราคาข้าวจะพุ่งสูง เมื่อจีนเริ่มซื้อข้าวไทยจำนวนมาก ความต้องการในตลาดจะเพิ่มขึ้น ราคาข้าวจะขึ้นตามไปด้วย หลวงพ่อแดงทำนายว่าราคาข้าวจะเพิ่มขึ้นหลายเท่าตัวในภายเวลาไม่กี่ปี เกษตรกรที่เคยอยู่ยากลำบากจะมีรายได้เพิ่มขึ้นอย่างมาก เมื่อเกษตรกรมีรายได้เพิ่มขึ้น จะเกิดการเปลี่ยนแปลงหลายอย่างในสังคมไทย คนจะกลับไปสู่ชนบท คนรุ่นใหม่ที่เคยทำงานในเมือง จะกลับไปสานต่ออาชีพเกษตรกรรม เพราะมีรายได้ดีกว่าการทำงานประจำในเมือง เงินจะหมุนเวียนในชุมชน ธุรกิจต่างๆจะเกิดขึ้น โรงเรียนและโรงพยาบาลมีคุณภาพที่ดีขึ้น ใครจะเป็นผู้ผลิตอาหารที่สำคัญของโลก เราจะมีความมั่นคงทางอาหารสูง ไม่ต้องกังวลเรื่องการขาดแคลน เมื่อคนกลับไปอยู่ชนบท เมืองใหญ่ก็จะไม่แออัด มลพิษก็จะลดลง และเกษตรกรแบบยั่งยืนจะได้รับการส่งเสริม แม้ว่าอนาคตจะดูสดใส แต่หลวงพ่อก็เตือนว่า เราต้องรักษาคุณภาพของข้าวไทยให้ดีที่สุด อย่ารวบจนใช้สารเคมีมากเกินไป เพราะในระยะยาวคุณภาพจะเป็นสิ่งที่ทำให้ข้าวไทยมีค่ามากกว่าข้าวจากประเทศอื่น ท่านยังแนะนำให้เกษตรกรศึกษาเรื่องเกษตรอินทรีย์และเกษตรทฤษฎีใหม่ ตามแนวพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้าค่ะ และกลับมากับคำทำนายหลักของเราค่ะ เรื่องของสามวิญญาณกษัตริย์ ที่จะมากู้ชาติ หลวงพ่อแดงเชื่อว่าสามวิญญาณนี้จะปรากฏในรูปแบบของบุคคลธรรมดา อาจจะเป็นนักการเมืองที่มีวิสัยทัศน์ ผู้ที่จะนำพาประเทศผ่านพ้นวิกฤตทางการเมือง และสร้างความสามัคคีให้เกิดขึ้น และอาจจะเป็นนักธุรกิจหรือนักเศรษฐศาสตร์ ผู้ที่จะมาปฏิรูปเศรษฐกิจ และสร้างความเจริญให้กับประเทศ หรืออาจจะเป็นผู้นำทางจิตวิญญาณ ผู้ที่จะรวมใจคนไทย และปลูกฝังคุณธรรม สามบุคคลนี้อาจจะไม่รู้ตัวเองด้วยซ้ำว่า พวกเขาคือการกลับมาของกษัตริย์และวิญญาณในอดีตนั้น แต่พวกเขามีคุณสมบัติพิเศษ มีความกล้าหาญไม่เห็นแก่ตัว มีภูมิปัญญาและวิสัยทัศน์ สามารถรวมคนที่แตกแยกให้กลับมาสามัคคีกัน ทำเพื่อชาติโดยไม่หวังผลตอบแทน หลวงพ่อบอกว่าเราอาจจะรู้จักหรือเห็นบุคคลเหล่านี้ในปัจจุบัน แต่เรายังไม่รู้ว่าเขาคือผู้ที่จะมากู้ชาติ เราจะรู้เมื่อเวลาผ่านไป ได้เห็นผลงานของเขาเองค่ะ ในปี สองพันห้า ร้อยหกสิบแปด จะเป็นปีแห่งการทดสอบ เราต้องเผชิญความท้าทายหลายอย่าง แต่อย่ากลัว มันเป็นบททดสอบก่อนที่จะเข้าสู่ยุคทองของเรา ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า จะเป็นจุดเปลี่ยนที่สำคัญ ที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว จะทรงนำพาประเทศไทยเข้าสู่ยุคใหม่ ที่ข้าวจะมีค่ามากกว่าทองคำค่ะ คำทำนายหลวงพ่อแดงวัดภูม่านฟ้า เป็นสิ่งที่น่าสนใจ และให้ความหวังแก่คนไทยทั้งประเทศ ไม่ว่าจะเชื่อหรือไม่ สิ่งที่สำคัญที่สุดคือ เราต้องเตรียมตัวให้พร้อมสำหรับอนาคต จำไว้นะคะ อนาคตไม่ได้ถูกกำหนดไว้ตายตัว มันขึ้นอยู่กับการกระทำของคนเราในปัจจุบัน หากเราทุกคนช่วยกันรักษาชาติ สร้างความสามัคคีพัฒนาตนเอง และทำประโยชน์ต่อสังคม อนาคตประเทศไทยก็จะสดใสแน่นอนค่ะ หลวงปู่ชอบ ท่านได้ทำนายทายทักว่า ต่อไปใกล้ๆนี้จะเกิดสงครามโลกครั้งที่สาม ซึ่งท่านนั้นยังไม่เห็น เมื่อแขกรวมตัวกันนั้น คือสัญญาณ แม้แต่แมนฮัตตันก็จะจมน้ำ จะเกิดสงครามครั้งใหญ่ขึ้นมากกว่าครั้งที่หนึ่ง ครั้งที่สอง รวมกันอีก คือสงครามโลกครั้งที่สาม ซึ่งมีปรมาณูหลายลูก ฝรั่งแขกรัสเซียจีน ต่างก็มีปรมาณู ซึ่งจะมีสัญญาณคือเมื่อแขกรวมตัวกัน ต่อสู้กับอเมริกา และอังกฤษนั้นจะเป็นจุดเริ่มต้น เพราะโลกทุกวันนี้แยกฝ่าย พวกหนึ่งไปกับอเมริกา พวกหนึ่งไปกับรัสเซียกับจีน แขกจะไปรวมตัวกับรัสเซียจีน เปรียบเสมือนหมาจิ้งจอก ซึ่งรุมกัดพญาเสือพญาราชสีห์ ราชสีห์ก็จะสู้ไม่ได้ ใครมีปรมาณูต่างก็จะงัดออกมาใส่กัน จะรบกันแปดเดือน จะเอากันหนักในช่วงแปดเดือนนี้ จะมีผลกระทบยาวไปอีกสี่ปี หลังจากปรมาณูลงแล้ว แกนโลกก็จะเอียง น้ำมันก็จะเอียง แล้วมาฝั่งอ่าวไทย ท่านใช้คำว่าทองคำดำ ซึ่งคาดว่าใช้แทนคำว่าน้ำมัน ไทยเราจะมีทุกอย่าง ถ้ามีที่ก็ให้ซื้อที่ มีนาก็ให้ซื้อนา ต่อไปไทย ลาว เขมร เวียดนาม พม่า ห้าประเทศนี้จะปลูกข้าวเลี้ยงคนทั้งโลก น้ำก็จะกินยาก ข้าวก็กินยาก เพราะมันถูกปิดไปหมด ห้าประเทศดังกล่าว นิวเคลียร์จะไม่ลง ลมจะเปลี่ยนทิศ พวกฝรั่งอังกฤษจะกลายเป็นคนจน แม้แต่อิรักเองก็จะจน เพราะมีสงคราม ข้าวหนึ่งเม็ดสำหรับคนอาหรับจะมีค่าดั่งทองคำเลยทีเดียว คำพยากรณ์ดังหลวงปู่มั่นภูริทัตโต ในบรรดาลูกศิษย์รุ่นใหญ่ของท่านพระอาจารย์มั่นภูริทัตโตมหาเถระ หลวงปู่ดู่เหมือนจะมีประสบการณ์คล้ายกับบูรพาจารย์ของท่านมากที่สุด โดยเฉพาะด้านการรู้เห็นติดต่อกับสิ่งลึกลับที่อยู่ต่างภพต่างภูมิ มาขอความอนุเคราะห์จากท่าน ขอสร้างบุญสร้างกุศล ทำบุญกับท่าน ขอฟังธรรมให้ท่านเทศโปรด อันความนี้ดูจะเป็นที่สังเกต และทราบตั้งแต่เมื่อท่านเป็นพระผู้น้อย เข้าไปกราบท่านพระอาจารย์มั่นใหม่ๆ เวลาที่ท่านภาวนาทุกคืน ได้เห็นเรื่องแปลกอย่างหนึ่ง เป็นเหตุการณ์ปรากฏซ้ำคล้ายกันแทบทุกคืน วันหนึ่งนั้นอดใจไม่ได้ก็คลานเข้าไปกราบเรียน ถามข้อสงสัย ครับ กล่าวคือท่านภาวนาเห็นพระอาจารย์มั่น ถือไม้เท้าไปเคาะดูตามกุฏิลูกศิษย์ หลังนู้นหลังนี้ในทุกๆคืน ท่านพระอาจารย์มั่นดูแล้วก็กลับไม่ทราบว่าพ่อแม่ครูบาอาจารย์ไปด้วยเหตุผลกลใด ท่านพระอาจารย์มั่นฟังแล้วก็นิ่ง มองหน้าพระน้อยองค์นั้น แทนที่จะตอบคำถามท่านกลับปรารภออกมาดังๆ ต่อหน้าพระเณรทุกๆองค์ ว่า เออ ให้ทุกองค์ภาวนาให้ได้ เหมือนท่านชอบสิ ได้ความนี้ระยะนี้ทุกคืน ท่านพระอาจารย์มั่นต้องการจะตรวจดูว่าพระเณรได้มีการทำความเพียรภาวนากันอย่างเต็มที่ สมกับที่เป็นพระธุดงค์กรรมฐานศิษย์ของท่านหรือไม่ หรือจะมีใครง่วงเหงาหานอนขี้เกียจภาวนา แอบเป็นจระเข้ยึดถือหมอนเป็นหลักหรือว่ามีจิตส่งออก คิดไปในทางไม่ถูกไม่ควรบ้าง ท่านจึงคอยไปตรวจดู เคาะกุฏิดู และความจริงท่านก็ไม่ได้ออกไปเดินดูจริง เพียงแต่ส่งจิตออกไปดูเท่านั้น แต่พระน้อยองค์นี้ก็สามารถมองเห็นกายทิพย์ของท่านได้ นับแต่นั้นท่านอาจารย์มั่นก็ให้ความเมตตาต่อท่านมากขึ้น ไม่ว่าจะแนะอุบายขอปฏิบัติเช่นไร ท่านก็พยายามทำทุกอย่างตามไม่ลดละ เช่นควรจะไปอยู่ป่านั้น ถ้ำนั้น ภูเขาลูกนั้น ตำบลนั้น ข่าวว่ายากลำบาก ยากแค้นกันดารอย่างไร ท่านจะไม่ลังเลสงสัยเลย ท่านจะตรงไปอย่างมุ่งมั่น ตั้งใจทำความเพียรในป่านั้น ถ้ำนั้น ภูเขานั้น ตำบลนั้นอย่างไม่หวั่นกลัว หรือหวาดเกรงภัยใดๆ และเมื่อไปแล้วและส่งผลอย่างไร มีอุบายพาดำเนินข้อขัดข้องไปได้เช่นไร ก็จะกลับมาเรียนชี้แจง ขอสอบถามความคิดเห็น หรือยังมีปัญหาในด้านใดค้างคาอยู่ ก็จะมาเรียนขอให้ท่านอนุเคราะห์ ให้ความสว่างแก่ศิษย์ ครูบาอาจารย์ในสมัยก่อนนั้น ท่านดูแลขัดเกลานิสัยศิษย์อย่างเอาใจใส่ ทั้งจริตนิสัยภายนอก ทั้งจิตภายใน ที่ต้องกล่อมเกลาให้สำรวมระวัง ดูแลทุกสุข เป็นทั้งพ่อเป็นทั้งแม่ เป็นทั้งครูบาอาจารย์ของศิษย์จริงๆ ท่านจึงใช้แทนคำชื่อเรียกว่าพ่อแม่ครูบาอาจารย์ หรือเรียกพ่อแม่ครูบาอาจารย์สั้นๆ ท่านเคารพเชื่อฟังท่านพระอาจารย์มั่นมาก และท่านพระอาจารย์มั่นก็คงจะเฝ้าสังเกตความก้าวหน้าในการบำเพ็ญภาวนาของลูกศิษย์ผู้นี้อยู่ตลอดเวลา วันหนึ่งท่านจึงออกปากพยากรณ์ไปไกลลับเลย พระน้อยองค์นี้ในประวัติบางแห่งกล่าวว่าเมื่อหลวงปู่พบท่านพระอาจารย์มั่นแล้วในพรรษานั้น ก็ได้จำพรรษาอยู่กับท่านพระอาจารย์มั่น หากเรื่องนี้หลวงปู่ปฏิเสธว่าท่านไม่เคยจำพรรษากับพระอาจารย์มั่นเลย แต่ออกพรรษาแล้วเมื่อมีโอกาสครั้งใด ท่านก็จะกลับมากราบครูบาอาจารย์ของท่านเสมอ โดยเฉพาะเมื่อต้องการอุบายธรรมที่จะส่งเสริมการปฏิบัติให้ก้าวหน้ายิ่งยิ่งขึ้นไป อันที่จริง บางครั้ง บางเวลาที่ท่านไปอยู่โดดเดี่ยวในกลางป่า กลางดง พงลึกหรือถ้ำอันลี้ลับบนยอดเขาสูง หากการภาวนาเกือบติดขัดอย่างไร ท่านพระอาจารย์มั่นก็จะไปปรากฏร่างในนิมิตภาวนา แสดงบอกอุบายวิธีแก้ไขอาจจะเป็นโดยย่อเพียงให้ท่านได้อุบาย ใช้สติปัญญาของตนคิดแยกแยะให้กว้างขวาง แตกฉานออกไป หรืออาจจะเป็นธรรมโดยละเอียดที่ควรแจกแจงให้พิสดารออกไป จนแจ่มแจ้งก็ได้ โดยที่หลวงปู่มีนิสัยในทางออกรู้สิ่งต่างๆดีอยู่แล้ว จึงสามารถมีทางรับรู้ธรรมจากครูบาอาจารย์ทางได้ดี แต่ท่านจะมีโอกาสรับฟังธรรมจากท่านพระอาจารย์มั่น แต่ในทางนิมิตภาวนาง่ายกว่าศิษย์คนอื่น ท่านก็ยังปรารภน่าจะหาโอกาสกลับมากราบองค์ท่านจริงอยู่บ่อยๆ คืนหนึ่งท่านได้ไปทำความเพียรอยู่ในที่แห่งหนึ่งซึ่งไม่ไกลจากวัดที่ท่านพระอาจารย์มั่นอยู่นัก ท่านเล่าว่าคืนวันนั้น จิตสงบภาวนาได้ดีมาก แต่ใจหนึ่งก็สงสารสังขาร คิดจะให้ได้พักผ่อนสักหน่อย เพราะท่านใช้เวลาภาวนาติดต่อกันมาหลายคืนแล้ว พอตกลงใจคิดเอนหลังลงจะนอน ก็ได้ยินเสียงดังลั่นเหมือนเสียงฟ้าผ่า เสียงนั้นดังสนั่นจนท่านประหลาดใจ คิดว่าพรุ่งนี้จะหาโอกาสไปกราบเรียนท่าน พระอาจารย์ พอไปถึงที่วัด พระอาจารย์มั่นเห็นเสื่อปูรอไว้ พร้อมทั้งมีขวดน้ำแก้วน้ำ ตั้งรอรับเสร็จสรรพ ท่านก็ก้มลงกราบเบญจางคประดิษฐ์สามครั้ง ยังไม่ทันจะเปิดปากเลย ท่านพระอาจารย์มั่นก็กล่าวออกมาดังๆว่า อ้ายคนเรานี่นะ ถ้าจะภาวนาให้ดีแล้ว พอนึกง่วงนอน จะนอนแล้วจะเกิดเสียงดังอย่างกับฟ้าผ่า ท่านได้ฟังเลยไม่ถามอะไรสักคำ กราบลาแล้วก็กลับไปเลย หายข้อสงสัยแล้ว ความเชื่อและความศรัทธาเป็นสิทธิส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วยนะคะ ขอขอบพระคุณท่านเจ้าของที่มา เนื้อหาสาระดีๆแบบนี้ ที่ได้นำมามอบให้ท่านผู้ฟังได้ฟังกัน สำหรับวันนี้ขอให้ท่านผู้ฟังกัลยาณมิตรทุกท่าน ที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้ อย่าเจ็บอย่าจน คุณพระรักษาเทวดาคุ้มครอง สาธุ